빠져들어 deeper and deeper. 내 몸과 마음이 끝없이 널 원해.
ถึงแม้ว่าช่วงนี้ข่าวคราวอาจจะซาไปบ้างสำหรับการพาเหรดเยือนไทยของศิลปินคนดังจากแดนกิมจิ แต่ก็ไม่ถือว่าเงียบหายไปซะทีเดียว เพราะโปรแกรมถัดจากนี้นั้นถือว่าคึกคักเป็นอย่างยิ่งเริ่มจาก หก หนุ่มไอดอลสัตว์ป่าหล่อล่ำ ทู พี เอ็ม จะกลับมาเยือนไทยตามสัญญากับสาวกชาว Hottest กับงานแฟนมีตปาร์ตี้ double ความฮอตแห่งปีอย่างเถ้าแก่น้อย Present Double Hottest Party with ทู พี เอ็ม ในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมนี้ ณ Royal Paragon Hall บัตรราคา ห้าร้อย จนถึง สี่พันห้าร้อย บาท เปิดจำหน่ายทางไทยทิคเก็ตเมเจอร์ตั้งแต่ สิบห้า มิถุนายน เป็นต้นมา และก่อนหน้านั้น หนึ่ง วันณ Royal Paragon Hall สยามพารากอนเช่นเดียวกันศิลปินหนุ่มเสียงดี Xia Junsu หรือคิมจุนซู น้องเล็กแห่งยูนิต เจ วาย เจ เขาก็จะ comeback กับคอนเสิร์ต Xia The Second Asia Tour Concert Incredible in Bangkok หลังประกาศเตรียมปล่อยผลงานอัลบั้มเดี่ยวชุด สอง ในเร็ววันนี้เริ่มจำหน่ายบัตรทางไทยทิคเก็ตเมเจอร์ตั้งแต่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนนี้เป็นต้นไป และยังไม่หมดถัดจากนั้นในวันที่ สิบ สิงหาคม ที่จะถึงนี้นะ Central World Live Hall ศูนย์การค้า Central World สาวกของหนุ่ม Lee Seung Gi ศิลปินดาราเจ้าพ่อพรีเซนเตอร์โฆษณาและพระเอก ที่กำลังฮอตสุดๆ ในขณะนี้กับบทมนุษย์หมาป่าจากซีรีส์เรตติ้งกระฉูดเรื่องกู Family Book ก็จะได้ต้อนรับการมาเยือนไทยครั้งแรกอย่างเป็นทางการของหนุ่มคนนี้กับงาน Lee Seung Gi Fan Meet the First Time in Bangkok บัตรเข้างานราคาตั้งแต่ หนึ่งพันห้าร้อย จนถึง หกพันห้าร้อย บาท เริ่มจำหน่ายทางไทยทิคเก็ตเมเจอร์ตั้งแต่ เก้า กรกฎาคมนี้ คลิกอัปเดตรายละเอียดและสิทธิพิเศษกันทางไทยทิคเก็ตเมเจอร์รวมทั้ง เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช Lee Seung Gi แฟนมีต First Time in Bangkok ค่ะ
감사해 매일 너만 사랑.